Shopee ครับแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เราสั่งของกันเป็นประจำครับ ตอนนี้เขากำลังเข้าสู่วงการ Food Delivery แล้วครับ ซึ่งแน่นอนว่าเขาก่อตั้งชื่อว่า Shopee Food ครับ เตรียมเปิดให้บริการเร็วๆนี้ ในคลิปนี้ครับอมจะมาเล่าให้ฟังว่าการเข้ามาของ Shopee Food ส่งผลดีครับต่อผู้บริโภคและร้านกาแฟร้านอาหารกับเรายังไง เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ที่วงการ Food Delivery เริ่มเข้ามาในประเทศไทยครับ คนไทยก็ให้รับการตอบรับอย่างดีมาก ๆ เลยครับ และผ่านมา สี่ ปีครับ ต้องบอกว่าธุรกิจ Delivery กลายเป็นส่วนหนึ่งของคนไทยไปแล้วครับ ซึ่งแน่นอนว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า คือตัวเร่งครับทำให้คนไม่อยากออกจากบ้านครับ แล้วก็ใช้บริการ Food Delivery ถี่ขึ้นเรื่อย ๆ ครับ Transaction ในการใช้ในการสั่งนะครับก็สูงขึ้นเรื่อย ๆ ซึ่งแน่นอนว่า Food Delivery เนี่ยเรามี หก เจ้าที่อยู่ในเมืองไทย และเป็น หก เจ้าที่ใช้งานกันอย่างบ่อย ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็น Food Panda Grab Line Man Get Gojek แล้วก็ Robinhood ครับ ซึ่งทั้ง หก เจ้าครับก็จะมีจุดเด่นของตัวเองมาก ๆ เลยครับ ซึ่งตามที่ Euro Monitor ครับเป็นการสำรวจเอาไว้ว่าตลาดของ Food Delivery เมืองไทยครับมีการเติบโตมาก ๆ เลยครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับตลาดของ Food Delivery เมืองไทยมีมูลค่าสูงถึง หกหมื่นแปดพัน ล้านบาทครับ และคาดการณ์ว่าในปีนี้จะสูงถึง เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาท และคาดการณ์ว่าในปี หกสิบหก ครับจะมีมูลค่าสูงถึง เก้าหมื่น ล้านบาทเลยครับ ซึ่งแน่นอนครับว่ายอดส่วนแบ่งทางการตลาดที่สูงขนาดนี้ครับจึงทำให้หลายเจ้ามองตลาด Food Delivery เป็นเหมือนแหล่งทองคำครับที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตลาดเค้กก้อนนี้ครับซึ่ง Shopee เขาก็มองในส่วนนี้ครับย้อนประวัติครับ Shopee ก่อตั้งที่ประเทศสิงคโปร์ครับอยู่ในเครือบริษัทของ Sea Group ครับและการก่อตั้งครับเขาก่อตั้งที่ประเทศไทยอยู่ภายใต้ของ Garena ครับซึ่งธุรกิจของ Garena มีอะไรบ้างครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการทำเกมเติมเงินเกมจะมีธุรกิจช้อปปิ้งออนไลน์อีคอมเมิร์ซอย่าง Shopee ครับจะมีการปล่อยสินเชื่อครับของ Shopee แล้วก็จะมีช่องทางการชำระเงินครับของ Shopee Pay ครับซึ่งแน่นอนว่า Shopee นะครับเขาครอบคลุมธุรกิจในเมืองไทยที่เป็นอีคอมเมิร์ซเนี่ยมากมายมหาศาลครับสิ่งที่ได้เปรียบมากๆเลยครับของ Shopee ก็คือฐานลูกค้าหรือข้อมูล Database ครับเขามีจำนวนลูกค้าในเมืองไทยครับที่ใช้งานเขาเนี่ยมหาศาลมากๆและสไตล์การทำธุรกิจของ Shopee ครับในลักษณะของอีคอมเมิร์ซซึ่งเป็นจุดเด่นมากๆเลยก็คือการทำธุรกิจแบบเผาเงินเพื่อเอาฐานข้อมูลหรือผู้ใช้งานให้มากที่สุดของแพลตฟอร์มตัวเองครับเพื่อสร้างฐานลูกค้าให้มากเนี่ยเขาใช้เงินลงทุนมหาศาลในการสร้างฐานลูกค้าออกโค้ดโปรโมชั่นออกส่วนลดต่างๆมากมายครับเพื่อกำข้อมูลของลูกค้าหรือผู้ใช้งานให้อยู่ในมือมากที่สุดครับและสิ่งที่เข้ามาใน Shopee Food ครับก็คือการเข้ามาสู่ธุรกิจ Delivery จะส่งผลมากๆเลยครับกับผู้ประกอบการและก็ผู้บริโภคนั่นเองครับเรามามองในมุมของผู้ประกอบการก่อนแล้วกันครับสิ่งที่ได้รับครับก็คือว่าร้านค้าจะสามารถเข้าร่วมกับ Shopee ได้อย่างง่ายดายครับเพราะว่าเราทุกคนต่างมีแอป Shopee ในมืออยู่แล้วครับการเข้าร่วมต่างๆครับสิทธิทางโปรโมชั่นครับส่วนลดต่างๆ จี พี นะครับการหักเปอร์เซ็นต์ในช่วงแรก Shopee อาจจะทำโปรโมชั่นที่ทำให้ร้านค้า อยากเข้ามาร่วมกับ Shopee มากขึ้น และในมุมของผู้บริโภคครับคือ Shopee มีฐานลูกค้าในมือเยอะมากๆแล้วนะครับ การที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยครับตัดสินใจกดคลิกเข้ามาใน Shopee ในมื้อเช้า มื้อเที่ยงหรือมื้อเย็น เพื่อสั่งอาหารเนี่ยเป็นเรื่องง่ายมากๆกว่าแอปอื่นแน่นอนครับ และแน่นอนครับการที่ผู้บริโภคครับคุ้นชินกับแอป Shopee อยู่แล้วครับ เราจะเข้าไปเก็บส่วนลดเก็บ coin นะครับเก็บโค้ดโปรโมชั่นต่างๆ มากมายครับทำให้ผู้บริโภคครับอยากใช้แอปพลิเคชัน Shopee มากยิ่งขึ้น และมีส่วนลดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เช่นค่าส่งฟรี ส่วนลดค่าอาหาร การสั่งซื้อครบตามจำนวนครับ หรือว่าการซื้อแพ็กเกจชำระผ่าน Shopee Pay ได้ส่วนลดเพิ่มนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการเข้ามาของ Shopee ในครั้งนี้ เกิดการ disrupt ครั้งใหญ่ของวงการ Food Delivery แน่นอนครับ และสิ่งที่ได้รับประโยชน์มากๆเลยก็คือผู้บริโภคและร้านกาแฟอย่างเรานั่นเองครับ ฉะนั้นครับการเข้ามาของ Shopee Food ในครั้งนี้ครับในฐานะของคนทำธุรกิจครับและผู้ประกอบการร้านกาแฟครับจับตามองตลาดนี้ให้ดีครับว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งของการ disrupt ครับและการเติบโตในตลาดนี้ยังไง